วัสดีครับอาจารย์ เข้มกับการ์ตูนเนี่ยที่ได้รับบทเป็นคู่พระนางในเรื่องเผาขนอาจารย์มองดูแล้วจะปังหรือจะแป๊กครับผม
คืออย่างนี้ครับอาจารย์
ครับ
ผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่า <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ครับ
นะ อย่างนี้ครับ ผมต้องบอกก่อนว่า ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ปังคือเวลาดูหนังเนี่ยนะเดี๋ยวนี้
ครับ
โลกเรามันละเอียดขึ้นอาจารย์
ครับอาจารย์
มันต้องดูหลายช็อตนะ
ครับ
ดูความดังในโซเชียลและความดังในโซเชียลเปลี่ยนมาเป็นความดังในหนังหรือความดังในหนังเปลี่ยนไปเป็นความดังในโซเชียล คู่พระนาง
อืม
จิ้นแต่เรื่องไม่ดี ก็อาจจะช่วยทำให้เรตติ้งดีก็ได้และเสริมประสานนะฮะหรือ
อืม
เรื่องดีเล่นดีแต่คู่พระนางไม่ปังแต่เพราะเรื่องโดยรวมดีก็เลยช่วยเสริมประสาน
อืม
อันนี้มันวิเคราะห์ได้หลายมุมนะ ไอ้เรื่องคู่พระนางจะจิ้นหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่จิ้นมากอาจจะเพราะหลายๆเหตุผลเช่นมีเข้มมุกดาอยู่แล้ว
อืม
ถูกป่ะคนก็ยังอินกันตรงนี้ก็เลยอาจจะไม่จิ้นคู่นี้มาก
อืม
นะหรือทั้งคู่อาจจะยังไม่ เคมียังไม่ลงขนาดนั้น หรือฉากมันยังไม่มีถึงจุดนั้นแต่ผมมองอย่างนี้ก่อนครับอาจารย์เนื้อเรื่องเผาขนเนี่ยผ่านความสนุกผ่าน
ครับ ครับ
อาจจะรวบรัดเร็วไปบ้างแต่ผมว่าเรตติ้งก็ดีนะถึงแม้เรตติ้งจะตกลงมาหน่อยจาก5เหลือ4เหลือ4กว่า4ปลายๆนะแต่ผมว่าเดี๋ยวเรตติ้งก็จะกลับไปนะครับเนื้อเรื่องจะเข้มข้นมากขึ้นดังนั้นเนี่ย ผมก็เชื่อว่าเรื่องนี้ปัง พอเรื่องนี้ปังเนี่ยนะคู่การ์ตูนกับเข้มก็จะมานะครับเพราะงั้นผมเชื่อว่าจะปัง
อืม
แล้วก็รวมไปถึงนะต้องช่วยกันโปรโมทเนี่ยผมก็อยากจะให้คู่เนี่ยปัง คือถึงแม้ว่าแฟนต้องฝากแฟนคลับเข้มมุกดาก่อนว่า ถึงแม้จะยังอินเข้มมุกดาแต่ผมว่าตอนนี้ควรจะแบ่งมาให้การ์ตูนหน่อยเข้มการ์ตูนเพราะถ้าเกิดยิ่งดังให้มันปังเนี่ยเข้มก็จะยิ่งติดลมบนนะพอเข้มติดลมบนเนี่ยนะมันก็จะส่งผลดีต่อหลายๆอย่างเข้มก็จะ
อืม
มีเสน่ห์มีออร่าขึ้นร่ำรวยขึ้นและตอนหลังเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้ ไม่อยากใช้คำนี้นะอาจารย์ value หรือคุณค่าในสายตามุกดาเพิ่มขึ้น นะฮะ
อืม
แต่ถ้ามองไม่ใช่มองเรื่อง value ผมเชื่อว่า เห็นไหมฮะ คือเวลาเจอใครเนี่ยนะโดยเฉพาะตำแหน่งนายกหรือตำแหน่งเลยนะถ้าเจอเขาในช่วงที่เขามีอำนาจอยู่นะออร่าจะเปล่งประกายอันนี้ไม่ใช่ผมพูดคนเดียวนะหมาแก่ก็พูดเหมือนกันถ้าละครของเข้มมาปังต่อเนื่องอ่ะตัวเข้มก็จะเหมือนมีออร่าเปล่งประกายมันแปลกมากมันเหมือนกับว่า
ครับ อืม
ความดังของหนังเนี่ยมันส่งประกายไปถึงตัวเข้มดังนั้นเนี่ย ผมอยากจะให้เชียร์คู่เข้มการ์ตูนหมายถึงคู่จิ้นนะเราเชียร์คู่จริงคือเราเชียร์ขนานกันไปเข้มมุกดาเข้มการ์ตูนได้ นะครับ
อืม
ตัวเข้มการ์ตูนก็คือคู่จิ้นเข้มมุกดาคือคู่จริงอาจารย์ นะครับ
อืมเอา
ผมคิดว่าสองคนนี้มีโอกาสมีเคมีบางอย่างแล้วก็มันก็มีความน่ารักตรงนี้นึงตามมันบทด้วยกันอาจจะน้อยไปเพราะว่าตอนนี้เข้มไปกิ๊กกับปาหนันซะเยอะแต่บทเริ่มต้นมันดูน่ารักมุงมิงนะ
อืม ครับ
เขาเรียกกันละกันว่ายายบองอะไรประมาณนี้ยายบองเขาเรียกยายบองเฮ้ยมันดูน่ารักนะการ์ตูนเนี่ยแต่การ์ตูนเนี่ยบุคลิกเขาจะแข็งๆไปนิดนึงซึ่งไม่แปลก
เยบองเยบอง
คือเพราะว่าเขาก็ต้องเล่นบทเป็นแบบเคยเป็นตำรวจเก่าไงแต่ขณะเดียวกันในความแข็งของการ์ตูนก็มีความหวาน ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเราโปรโมทกันดีๆเนี่ยนะถ้าไม่โปรโมทถ้าเราไม่ได้โปรโมทกันมากเนี่ยนะอาจจะได้สัก7
อืม
หรือ 8ความจิ้นนะ
อืม
แต่ถ้าโปรโมทดีๆผมว่าไปถึง9ได้ครับอาจารย์บอล แต่ทำไมถึงไม่เป็น10รู้ไหมอาจารย์บอล
อืม ทำไมครับอาจารย์
เพราะ10นั่นคือเข้มมุกดาไง มันไม่มีอะไรมาแทนที่ได้แต่ผมก็ยังอยากให้ช่วยเชียร์เข้มการ์ตูนนิดนึงเชียร์ในฐานะคู่จิ้นก่อนแล้วเดี๋ยวจะส่งผลไปถึงเข้มมุกดาเองผมคิดซับซ้อนไปไหมครับอาจารย์
อืม ไม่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 
นั่นแหละ
ถือว่ากำลัง
ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับผมอาจารย์จะทิ้งท้ายอะไรไหมฮะ
เผาขนครับอาจารย์ ทิ้งท้ายก็คือว่า ผมเชื่อมั่นในเข้มการ์ตูนครับว่าจะช่วยผลักดันให้เรื่องเผาขนนั้นติดลมบนนะครับ
ครับผมก็เชื่อมั่นเช่นนั้นเช่นกันครับ
แล้วก็ผมก็ขอให้มันปังๆเฮงๆรวยๆรวมมากกว่านั้นนี่ครับผมเชื่อมั่นว่าถ้าทำดีๆจะส่งผลด้วยถึงเข้มมุกดาจะเร่งเวลาเข้มมุกดาเนี่ยนะ
ครับ
รักกันได้เร็วขึ้นนะครับอาจารย์
อืม
ผมได้รับฉายาว่าอะไรรู้ไหมอาจารย์อาจจะเป็นฉายาที่ฟังดูลบๆนิดนึงนะแต่ฟังเอาขำๆเนี่ยนะสมัยหนึ่งอ่ะเขามีคนตั้งให้ผมว่าเป็นเชียร์แขกแห่งวงการไอทีครับอาจารย์
ครับ <laughs>
แต่เข้าใจไหมว่าผมมีสไตล์ความเป็นเชียร์แขกไงเวลาผมอวยอะไรแบบเนี้ยเห็นป่ะ
เชียร์แขก อ่าอ่า
มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้เพราะเนี่ยผมก็เป็นเชียร์แขกของเข้มมุกดาครับ
อืมอืมอืม
นั่นแหละครับและตอนนี้ก็ช่วยเชียร์เข้มการ์ตูนด้วยในฐานะคู่จิ้นในละครนะและเชียร์ละครเผาขนครับเฮงๆปังๆนะฮะไปแตะเลข2หลักไวๆนะครับเรตติ้งระดับ10เลยนะฮะหรือว่าถ้าตอนนี้ยังไม่ถึงก็เป็น7
ครับผม ได้ได้
6 7ไปก่อนนะครับผมช่วยเชียร์นะครับผมเป็นอีกแรงใจที่ส่งให้กับคุณชายหัสวีนะครับ
ครับผม คร
อ้อัทิ้งท้ายครับมีสมัครสมาชิก3แบบครับ
บ
สมาชิกระดับ1ระดับเข้ม50 บาทต่อเดือนระดับ 2คือระดับเข้มข้น150
ครับ
บาทต่อเดือนระดับ3คือระดับเข้มข้นมาก750 บาทต่อเดือนนะครับอาจารย์
ครับผมครับ
นะครับ ถ้าสนใจก็ทักทายกันมานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ